โอ้ย โอ้ยคือเสาไว้เถอะเนาะ อย่างนี้ต้องออกไปตรวจพื้นที่สักหน่อยแล้ว
ตักเสียงน้อยออกเดินตีนเปล่าตีนเปลือยจะไปโรงเรียน ครูบอกให้ภาคเพียนโตขึ้นได้เป็นละเจ้าคนนายคน เรียนเอาเรียนเข้าไป คอควายอย่าได้สับสน ข้อคนต้อง
<laughs> ทำไมความอุดมสมบูรณ์ของสองแปลงนี่มันช่างต่างกันเหลือเกิน ไหนดูสิแม่ตาเตอก็ไม่ค่อยจะดีอะมองไม่ค่อยจะเห็น
เฮ้อ ข้าวมันขึ้นช้าเสียจริง เงินก็ไม่ค่อยมีใช้ ไหนจะต้องใช้หนี้เขาอีก อ้าว ใครมาอีกแล้วนั่นน่ะ อ้าว สำรวย จะไปไหนแล้วนั่น
กำลังจะเอาผักไปส่งที่ตลาดอะพี่
ไปอีกแล้ว เมื่อวานก็เพิ่งเอาไปส่ง
ก็พอดีปลูกหลายอย่างอะพี่
อ้าว ไม่ทำนาอย่างเดียวเหรอ
ครับผมทำเกษตรทฤษฎีใหม่อะพี่
ไปเอามาจากไหนอีกล่ะเนี่ย
ปะโถ พี่ไปอยู่ไหนวะเนี่ยก็ทำตามที่ในหลวงท่านสอนไง
แล้วมันเป็นยังไงบ้างล่ะ
เดี๋ยวผมไปส่งผักเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาอธิบายให้พี่ฟังแล้วกันนะ เออ
บอกแล้วให้ใช้ไบโอดีเซล
อ้าวสำรวยกลับมาพอดีเลย
อ้าว กลับมาแล้วเหรอเป็นไงบ้างล่ะ
ก็ดีอะพี่เออเมื่อกี้พี่ถามผมถึงเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย อืม ทฤษฎีใหม่เนี่ยนะพี่มันเป็นการจัดการด้านดินและน้ำอะให้เกิดประโยชน์สูงสุดอะพี่
อืมอืมอืม
โดยเฉพาะเรื่องน้ำอ่ะเมื่อถึงหน้าแล้งนะก็จะไม่ขาดแคลนน้ำมากเลยพี่เอาอย่างนี้นะพี่จ้นเดี๋ยวผมจะสอนพี่ทำเกษตรทฤษฎีใหม่แต่พี่ต้องทำตามผมก่อนเลยนะขั้นแรกเลยอ๋อทีมงานขอไว้บอร์ดด้วย มันเป็นการพึ่งพาตัวเองแบบง่ายๆอ่ะพี่มันอย่างนี้พี่จะต้องแบ่งที่ดินของพี่อะออกเป็นส่วนๆ 30%น่ะพี่ก็ขุดสระกักเก็บน้ำไว้ใช้
อืม
อีก 30%พี่ก็ใช้ปลูกข้าวไป
อ่า
อีก30%พี่ก็ใช้ปลูกผักแล้วก็ไม้ยืนต้น
อืม
และอีก10%ที่เหลือนะพี่ก็เป็นที่อยู่อาศัยของพี่นั่นแหละ
อืมอืมอืมอย่างนี้เราก็ใช้ที่ดินได้เต็มส่วนเลยสิ
ใช่แล้วพี่
อ๋อมันมีประโยชน์อย่างนี้นี่เอง
เออพี่จ้นพี่รู้หรือเปล่าเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมันมีประโยชน์มากเลยนะพี่
อืมอืมอืมถ้าเราฟังอยู่
เนี่ยพี่ข้อดีของมันน่ะทำให้เราเนี่ยอยู่อย่างประหยัดอ่ะแบบพออยู่พอกินนะพี่หน้าแล้งเนี่ยนะก็ทำให้เราเนี่ยสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ได้เออแล้วบางทีเนี่ยถ้าฝนตกตามฤดูกาลเนี่ยก็ทำให้เรามีรายได้ได้มากเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออพี่แล้วข้อนี้อ่ะสำคัญมากเลยในกรณีที่เกิดอุทกภัยนะพี่ทำให้เราเนี่ยสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วเลย
โอ้โหมันดีขนาดนี้เชียวเหรอ
ใช่ก็มันดีจริงๆพี่โจนพี่ก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมีประโยชน์มาก
อืม
ผมจะรอให้พี่ทำขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายขั้นตอนที่สองให้พี่ฟัง
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะลองทำดูนะ
เอ้าพี่โจนเป็นไงบ้างอะพี่
จะเป็นยังไงอะก็เป็นข้านี่แหละ
เอ้า เล่นผมซะแล้ว
โอ้ยล้อเล่งนะ ก็พออยู่พอกินแล้วสำรวยแล้ววันเนี้ยมีอะไรหรือเปล่า
มีสิพี่คือวันนี้ผมจะมาชวนพี่ทำขั้นตอนที่สองต่อไง
อ๋ออ๋ออ๋อไหนๆก็มาแล้วไปกินน้ำกินท่าซะก่อนกินน้ำอย่างเดียวดีกว่าอย่ากินท่าเลยมันแข็ง
พี่โจนเงินปันผลสหกรณ์ออกแล้วนะ
อ้าวเหรอข้าลืมไปเลยเนี่ย
แม่มันน่าสนใจนะ ของดีๆแบบนี้มันต้องมีส่วนร่วมกันหน่อยแล้ว สวัสดีครับ ผมเป็นเทวดาปลอมตัวมาครับ <laughs> ผมล้อเล่นนะ พวกคุณไม่รู้หรอก คือ ผมจะมาชวนพวกคุณร่วมลงทุน ส่งผลผลิตออกนอกประเทศ พวกคุณสนใจไหมครับ ตกลงคุณสองคนว่าไง
โอ้ นี่มันทฤษฎีขั้นที่สามเลยนี่ มันเป็นการร่วมลงทุนเพื่อขยายธุรกิจเลยอะพี่
เออ ก็ดีแล้วสิ
โอเค
สวยงามอยู่เสมอเรื่องเธอกับฉัน แม้จะไม่ได้พบกันนานเท่าไหร ฉันก็ยังเฝ้าฝันเฝ้ารอวันนี้ Yeah, yeah.